ตัวต้นแบบ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ต้องการอะไรจาก Poppy ในฉากจบของ Poppy Playtime Chapter ที่ สี่ นั้นมีการเปิดเผยเหตุการณ์แผนในการหักหลังครั้งใหญ่ มีการแปลงเสียงเป็นออลลี่ และทำให้ Poppy ได้รับรู้ความจริงว่าออลลี่นั้นไม่มีตัวตน และสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนั้นเป็นแผนของตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ที่ต้องการทำลาย The Safe Haven ซึ่งเป็นจุดปลอดภัยที่ตัวของป๊อปปี้นั้นจะเดินทางกลับมา และต้องการที่จะขอความช่วยเหลือและหลบซ่อนอยู่ที่นี่ และเป็นเพียงความหวังเดียวของเธอที่ต้องการให้ doey The Duckman ซึ่งมีความสามารถในการเคลื่อนย้ายตัวเองไปอย่างอิสระ ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่จะเป็นปัญหาในตัวของตัวต้นแบบที่เขามองว่าน่าจะเป็นสิ่งที่อันตรายที่สุด ถ้าหากว่าตัว doey The Duckman นั้นยังมีชีวิตอยู่นั่นเอง ทำให้ Prototype ก็เริ่มมองแผนการในการที่จะเข้าไปยัง The Lab แล้วก็ต้องการที่จะกำจัด The Safe Haven ให้ได้ ซึ่งเขาก็มีแผนตอนแรกก็คือการรวบรวมเอาตัวทดลองทั้งหมดทั้ง พี เจ Pugapillar Mommy Long Legs Catnap และตัวละครอื่นๆที่อยู่ในการทดลองของ Bigger Body Initiative จะถูกรวบรวมมาทั้งหมดเลยโดยการร่วมมือกันระหว่าง The Doctor หรือว่า Harley Sawyer ที่มีเป้าหมายเดียวกันคือการลงไปที่ชั้นใต้ดินอย่าง The Lab ถึงแม้ว่าตัว The Doctor จะมี Omnic Hand ก็ตาม แต่ผมคิดว่าสิ่งที่เป็นปัญหาของสองตัวละครทั้งตัว Prototype ที่เป็นตัวต้นแบบที่มีเป็นแขนกลเหล็ก รวมไปถึง The Doctor เองเนี่ยก็จะมีปัญหาเดียวกันก็คือ พวกเขาน่าจะไม่สามารถใช้ถุงมือ Omnic Hand ได้อย่างสมบูรณ์ครับ เนื่องจากว่าตัว Omnic Hand เนี่ยถูกออกแบบมาให้มนุษย์เนี่ยสามารถใช้งานได้อย่างเดียว ซึ่งหมายความว่าตัวทดลองอื่นๆถึงแม้ว่าจะมีลักษณะที่เหมือนกับคนก็ตาม แต่ผมคิดว่าไม่สามารถที่จะสร้างให้เข้ากับระบบได้ เนื่องจากว่า The Doctor เนี่ยมีหุ่นยนต์ที่มีลักษณะคล้ายๆกับตัวมนุษย์มากๆ แต่ว่าเขาก็ยังไม่สามารถที่จะใช้อุปกรณ์ที่เป็นการดึงแขนแบบตัวเอกที่เราใช้งานได้นั่นเอง ซึ่งเป็นการสื่อเป็นไกลๆว่า The Doctor กับ Prototype นั้นเนี่ยมีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์ครับ ทำให้ไม่สามารถใช้ Omnic Hand ในการเปิดระบบต่างๆที่อยู่ในประตูที่อยู่แลบใต้ดินได้นั่นเอง รวมไปถึง The Doctor เนี่ยถูกแยกชิ้นส่วนร่างกายออกมาเป็น สาม ส่วนครับ ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินทางออกไปจากจุดที่อยู่ในคุกได้ เนื่องจากว่า Lead Peer เนี่ยความต้องการที่จะให้ The Doctor เนี่ยเป็นเหมือนกับมันสมองในการสร้างโปรเจกต์ Bigger Body Initiative อย่างเดียว ทำให้ The Doctor เนี่ยไม่สามารถที่จะออกไปยังที่อื่นได้ครับ ถึงแม้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ The House of Joy ก็ตาม The Doctor ยังมีแผนที่จะนำเอาร่างกายตัวเองให้กลายเป็นหุ่นยนต์อย่างสมบูรณ์ครับ แต่ว่าก็ไม่ทันเสร็จแล้ว เพราะว่าตัวของผู้เล่นได้ไปทำการจัดการ The Doctor เรียบร้อยแล้วนั่นเอง ส่วนตัวต้นแบบนั้นเนี่ยก็ได้มีการวางแผน บางอย่างในการรวบรวมเอาร่างกายของตัวเองเนี่ยไปรวมกับตัวหุ่นทดลองตัวอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะการรวบรวมครั้งนี้เนี่ยทำให้เราได้เห็นร่างที่เป็นรูปแบบของเงาเขาที่จะมีลักษณะคล้ายๆกับขาปูยักษ์ที่เหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะให้ร่างของเขาเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่มากๆแล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายไปตรงจุดไหนก็ได้และเขาต้องการที่จะใช้เจ้าตัว Omnic Hand นี่แหละครับที่จะเอาไว้สำหรับการเปิดประตูไปที่แลบใต้ดินของบริษัท Playtime นั่นเอง ซึ่งตัว Prototype หรือว่าตัวต้นแบบเนี่ยน่าจะคิดเหนือชั้นมากกว่า The Doctor ที่เพียงแค่ต้องการออกไปจากตรงนี้ แต่ว่าตัว Prototype เนี่ยต้องการที่จะเข้าไปยังจุดเริ่มต้นของการสร้างตัวของเขาที่อยู่แลบใต้ดิน ซึ่งเขาก็ได้ทำการแทรกซึมเข้าไปแปลงเสียงเป็นออลลี่ และก็พูดคุยกับป๊อปปี้ผ่านการแปลงเสียงมาตั้งเป็นเวลาหลายปี ซึ่งออลลี่ที่เราเห็นเป็นเสียงปลอมของ The Prototype ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ตัวป๊อปปี้เชื่อใจออลลี่เพราะว่าจะมีเทปวิดีโอ วี เอช เอช อันหนึ่งที่ตัวป๊อปปี้เนี่ยหลังจากที่มีการผ่าตัดตัวของป๊อปปี้แล้วก็มีการผ่านการทดลองอันไร้ที่สิ้นสุดของเธอทำให้เธอก็รู้สึกเจ็บปวด แต่ออลลี่เนี่ยเป็นคนเดียวที่รับฟังตัวของป๊อปปี้ได้ และนั่นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่ป๊อปปี้เนี่ยก็เริ่มที่จะเชื่อใจแผนของออลลี่ ซึ่งออลลี่เนี่ยก็ได้เสนอแผนในการระเบิดโรงงานบริษัท Playtime ซึ่งก็จะมีเทปย้อนหลังในช่วงท้ายด้วยที่ป๊อปปี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะทำตามคำสั่งของออลลี่ทั้งหมดเลยครับ
When was the last time you ate? I... I can't remember, honestly.
Poppy?
Neither can I.
Are you there?
Feels like forever.
Yes.
What should kill us first?
Yes,
The doctor
I'm here.
or hunger?
When you didn't answer, I...
To even think about it.
Uh, I mean, are you feeling okay?
I'm okay. Really.
Did the bad men hurt you?
There's nothing more they can do to hurt me. Nothing more than what they've already done.
Something's bothering you, Poppy. Something you need to talk about?
I don't need anything tonight. Ollie, I just want to sleep.
I think there's more to this. More that you're not telling me.
There's not.
I know what you're doing, Poppy. Talking like that, Don't think for a second that I believe it. Just tell me what you're feeling. Please, just talk to me honestly.
Talk? Talk? You want me to talk?
Yes, yes, I...
And what will talking do, huh? Will talking to you make them stop?
No, it...
I'm scared, Ollie. Is that what you want to hear? I'm scared, and I'm angry, and, and I really don't know what to do. The bad men don't say what they want. They don't listen. They don't care how much anything hurts. It's been weeks and weeks of taking things out and putting them back in and taking things out and putting them back in. Over and over and over. Nothing's ever gotten better, and it'll never get better. But you know what scares me more than anything, Ollie? It scares me that every time they do it, every time they peel me open, I feel it less, less. I hate them, and I hate him, and I hate... I'm nothing now, Ollie. No one. I'm a thing. And nothing they can do to me hurts more than that.
You're not nothing to me. You're Poppy. And talking with you like this, I know it doesn't make any of what they do right. It can't. But it makes me feel like a piece of me is still here. No matter how small they try to make it. Next to all that, next to whatever they do, it means everything. I'm here, Poppy. For you, I'll always be here.
รวมถึงตัวออลลี่เองก็ต้องการหลอกใช้ผู้เล่นทำภารกิจต่างๆ ซึ่งวางแผนของออลลี่ก็คือต้องการทำลาย The Safe Haven ให้พังเสียหาย เพราะว่าตัวของ doey เนี่ยเป็นคนที่รักเพื่อนมากๆ และต้องการปกป้อง Safe Haven อย่างมีความเป็นห่วงเพื่อน แต่ว่าถ้าเขาเกิดอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาปุ๊บ เขาจะทำการโทษคนอื่นครับ และเขาก็จะมีอารมณ์ที่แปรปรวน แล้วก็ได้เปิดเผยร่างที่แท้จริงออกมา แล้วก็ต้องการที่จะกำจัดคนที่ทำให้ The Safe Heaven นั้นถูกทำลายนั่นเอง ซึ่งการที่ตัว Prototype เนี่ยได้วางแผนทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่การสร้างอารมณ์โกรธให้กับตัว doey ครับ แต่สุดท้ายแล้วเราก็จะเลี่ยงไม่ได้เลยที่ต้องกำจัด doey ทิ้ง และนั่นก็คือจุดสำคัญเลยครับที่ตัวของตัวต้นแบบนั้นต้องการที่จะเอาร่างของตัว doey มาเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายของตัวเองเช่นกันครับ แบบเดียวกับแคทแนปที่ต้องการที่จะเชิดชูบูชาตัวของตัวต้นแบบ ทำให้นี่ก็จะเป็นการหลอกใช้ของผู้เล่นแล้วก็ตัวป๊อปปี้ด้วยทำให้ในตอนท้ายเนี่ยเราได้เห็นถึงพฤติกรรมที่แท้จริงของป๊อปปี้ว่าตัวของเธอเนี่ยเป็นเด็กที่ มีความกลัวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีแผนอะไรหรือว่าจะต้องทำอะไรต่อจากนี้ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันเป็นการถูกฟังเสียงจากออลลี่อย่างเดียว แล้วก็เธอเนี่ยไม่ได้เป็นคนคิดเองเลย เพราะว่าสิ่งสำคัญคือเธอมักจะถือโทรศัพท์แล้วก็ฟังเสียงออลลี่อยู่ตลอดว่าให้ไปทำอะไรบ้าง ซึ่งนี่ก็จะเป็นการหลอกซ้อนหลอกอีกทีหนึ่ง ซึ่งทำให้เราก็จะได้เห็นว่าสิ่งนี้เนี่ยตัวทดลองต้นแบบ หนึ่งศูนย์ศูนย์หก เนี่ยต้องการอะไรบางอย่างจากตัวป๊อปปี้ที่มีมากกว่าตัวละครตุ๊กตาตัวอื่น เพราะว่าตัวป๊อปปี้เนี่ยเป็นสาวของผู้ก่อตั้งบริษัท Playtime ครับ ซึ่งอาจจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ตัวทดลอง หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ตัวต้นแบบนั้นพยายามจะใช้งานเธอให้ลงไปที่ชั้นใต้ดิน แล้วก็ต้องการที่จะเก็บเธอเอาไว้ในกล่อง เพื่อให้เธอนั้นปลอดภัยจากเหตุการณ์บางอย่างที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากที่เขานั้นลงไปด้านล่างนั่นเอง ซึ่งด้านล่างที่เราเห็นที่เป็นห้องทดลองเนี่ยดูเหมือนว่าตัวต้นแบบเนี่ยต้องการที่จะให้เราเนี่ยเปิดประตูเข้าไปด้านใน ซึ่งมันน่าจะเป็นจุดที่น่าจะนอกเหนือจากโครงการ Bigger Body Initiative แล้ว เป็นโซนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับ The Doctor หรือว่าการสร้างตัวทดลองของเด็กที่มีการพัฒนามาอย่าง Huggy Wuggy Kissy Missy ผมคิดว่าน่าจะอยู่ในโซนที่ The Doctor อยู่เท่านั้น แต่ว่าจุดนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่ เป็นโครงการที่ถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วก็สร้างตัว Prototype ครับ ซึ่งนี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เราจะได้รู้ที่มาที่ไปของควันสีแดงด้วย เพราะว่าดอกป๊อปปี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ เป็นส่วนของการใช้งานในการทำโครงการต่างๆนั่นเอง ในตอนท้ายเราจะได้เห็นว่าตัวของลีดเพียเนี่ยมีการเปิดเทปมาว่าถ้าคุณลงมาที่ชั้นล่างสุดเนี่ย แปลว่าคุณจะต้องถูกจับหรือถูกจัดการ ซึ่งในช่วงเวลานั้น Huggy Wuggy ที่ตกจากที่สูงมาตอนนั้นนะครับ กลายเป็นว่าร่างกายของเขานั้นยังสามารถเดินได้ แล้วก็มีอาการบาดเจ็บสาหัส แต่ดูเหมือนว่าจะมีใครบางคนช่วยเหลือเขาไว้ เพราะว่าจะมีเหมือนกับการสมานแผลอยู่ด้วย ทำให้เราได้เห็นว่าตัว Huggy Wuggy ที่ยังไม่ตายเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ได้เข้าไปเป็น เอ่อหนึ่งในส่วนของตัวต้นแบบนั่นเองทำให้นี่ก็จะเป็นเหตุการณ์ที่น่าจะมีการต่อเนื่องกันในส่วนของตัวเนื้อเรื่องครับว่า chapter ที่ห้าเนี่ยน่าจะเป็นบทสรุปแล้วหรือเปล่าว่าตัวของเราเนี่ยจะไปเผชิญกับเหตุการณ์อะไรต่อนะครับซึ่งผมคาดเดาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือตัวป๊อปปี้ที่หายไปเดี๋ยวตัวเราก็ต้องไปเจอป๊อปปี้ครั้งหนึ่งครับแต่ว่าเราจะเจอในรูปแบบไหนก็ต้องรอดูกันต่อไปและแน่นอนเราจะน่าจะได้เจอกับตัว หนึ่งศูนย์ศูนย์หก ที่น่าจะได้เห็นร่างที่แท้จริงของเขาแล้วก็การไล่ล่าของ Huggy Wuggy ด้วยนะครับซึ่งกลายเป็นว่าเหตุการณ์ตัวละครที่น่าจะกลับมาก็คือ Kissy Missy ครับ Kissy Missy เนี่ยเราเห็นว่าเธอเนี่ยตกลงมาเพียงแค่แขนเท่านั้นแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งของเธอเนี่ยน่าจะยังรอดอยู่ครับเราแค่เหมือนกับพยายามจะดึงตัว Kissy Missy ให้เกาะให้แน่นๆแต่ว่าแขนของเธอนั้นหลุดแต่ว่าตัว Kissy Missy น่าจะรอดจากเหตุการณ์นี้ครับนี่ก็น่าจะเป็นการวิเคราะห์ของผมนะครับซึ่งผมคิดว่าตัวของผู้เล่นเนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในตัวกลไกสำคัญที่ทำให้ตัว Prototype เนี่ยสามารถสร้างเหตุการณ์ต่างๆเป็นการสร้างสถานการณ์ให้ตัวของเขาเนี่ยสามารถทำแผนหรือว่าภารกิจของเขาได้สำเร็จได้เร็วขึ้นนั่นเองเนื่องจากว่าตัวของตัวต้นแบบมีความคิดที่เป็นของตัวเองครับแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดมากๆก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าเขาจะวางแผนอะไรต่อนั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นของของการวิเคราะห์ฉากจบของเกม Poppy Playtime Chapter ที่ สี่ นะครับเดี๋ยวถ้ามีทฤษฎีหรือว่าประวัติตัวละครไหนอีกผมก็จะมาแชร์ให้เพื่อนได้ฟังกันแน่นอนนะครับขอบคุณทุกคนมากฝากเพื่อนกดไลค์ฝากติดตามด้วยละกันนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
You. What did you do with Ollie?
I'm right here, Poppy.
For you.
I'll always
Be here.
The doctor, Catnap, Mommy and Huggy, they're all dead. You... You have nothing now. No one. And soon, you'll have less than that.
Stop that.
You don't need to pretend
anymore. Poppy. You don't need to play at being stronger than you are. You can come home.
How... How much do you know?
Everything.
This... This isn't right. All those years. Was there ever an Ollie?
Yes, there was.
But that was a very long time ago. Let me tell you what comes next.
I'm going to
come up there.
And I'm going to
find you. Your collaborators. The few you have left, they will be dealt with.
What, what are you going to do with me?
I've got something special in mind.
I prepared it just for you.
And this one.
You will never want to leave.
No. No, no, no. This entire time. This entire time. You've lied to me!
Only because you've kept
Missing the
point.
I've taken the liberty of retrieving those explosives from the Foundation.
Thanks for collecting.
Those, by the way. I've put them to good use. I admit.